จัดการศึกษา มุ่งพัฒนานักเรียนเป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ ภูมิใจในความเป็นไทย ใส่ใจสุขภาพ ก้าวทันเทคโนโลยี มีชุมชนร่วมพัฒนา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือวิสัยทัศน์ที่ยึดเป็นหลักปณิธาน ในการบริหารจัดการ และเป็นแนวทางในการพัฒนาโรงเรียน โรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสสรณ์เป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ภายใต้การบริหารงานของนายนิวัฒน์ขวัญบุญ นายกเทศมนตรีเมืองกระทุ่มแบน และคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองกระทุ่มแบน โดยมีคณะผู้บริหารโรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสสรณ์ดังนี้นายวีกิจจันกระจาย ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายสัจจะแสงตะกัน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายชานรงค์เพ็งโนนยาง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวทิติรัตน์ฤทธิ์สมบูรณ์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ปัจจุบัน โรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสสรณ์จัดการเรียนการสอนในระดับเตรียมอนุบาล ระดับอนุบาล ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย และการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และตอบสนองความต้องการของผู้เรียน โดยการพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ภายในโรงเรียน ได้แก่ ห้องฟันนี่เวิลด์ หรือบ้านบอล สนามเด็กเล่น ห้องสื่ออนุบาล ห้องสมุด ห้องสื่อสามมิติ ห้องอาเซียน ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องโสตทัศนศึกษา ห้องปฏิบัติการทางภาษาอังกฤษ และส่งเสริมการเรียนรู้ด้านดนตรีนาฏศิลป์ทั้งดนตรีไทย ดนตรีสากล ดนตรีพื้นบ้านอีสาน โปงลาง และนาฏศิลป์ไทย ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริงตามความสนใจ โดยทุกกิจกรรมการเรียนรู้ มีครูผู้ฝึกสอนควบคุมดูแล อย่างใกล้ชิด ทำให้นักเรียนเกิดทักษะ มีความชำนาญ และสามารถเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนได้ นอกจากนี้ โรงเรียนยังจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้แก่ มุมเกษตร มุมพอเพียง มุมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ธนาคารออมทรัพย์ โครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน โครงการแด โดยมีตำรวจเข้ามาจัดกิจกรรมให้ความรู้แก่นักเรียน กิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาในโรงเรียน ซึ่งมีชุมชน ทั้งบ้าน วัด โรงเรียน เข้ามามีส่วนร่วมบูรณาการ เชื่อมโยงความรู้อย่างต่อเนื่อง โดยปลูกฝังให้นักเรียน รู้จักความพอเพียง รู้จักการเก็บออม และมีทักษะความรู้ ควบคู่กับคุณธรรมจริยธรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่น ได้อย่างมีความสุข จากความมุ่งมั่น พัฒนาด้านการศึกษาของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ และด้วยการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ จัดการเรียนรู้ที่สอดคล้อง ตรงตามมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ และความต้องการของชุมชน ทำให้นักเรียนของโรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสสรณ์ได้รับรางวัลจากการแข่งขันด้านต่างๆ ดังนี้ การแข่งขันมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น ระดับประเทศ ครั้งที่ สิบสอง ณ เทศบาลเมืองทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง ชนะเลิศ การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นประถมวัย รางวัลเกียรติบัตรเหรียญทองแดง อันดับ สิบสาม การแข่งขันการจัดสวนถาดแห้ง รางวัลเกียรติบัตรเหรียญเงิน อันดับ สิบสาม การแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง อันดับ สิบสาม การแข่งขันเดินตัวหนอน ระดับประถมวัย รางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง รางวัลชมเชยอันดับสาม การแข่งขันโครงงานศิลปะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม การแข่งขันมหกรรมวิชาการระดับภาคกลาง ครั้งที่ สิบหก ณ เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้ อยหกสิบห้า รางวัลชนะเลิศเหรียญทองยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งการแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก รางวัลชนะเลิศเหรียญทองยอดเยี่ยมอันดับที่หนึ่งวาดภาพระบายสีระดับชั้นประถมวัย รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งการจัดสวนถาดแห้ง รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งโครงงานศิลปะระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่สองเดินตัวหนอนระดับชั้นประถมวัย รางวัลเหรียญทองโครงงานภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก รางวัลเหรียญทองคัดลายมือภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทองการกล่าวสุนทรพจน์ภาษาจีนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก รางวัลเหรียญทองการวาดภาพระบายสี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทองโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก รางวัลเหรียญทองการประกวดรำวงมาตรฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก รางวัลเหรียญเงินคัดลายมือภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก รางวัลเหรียญเงินการกล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทองแดงการตอบปัญหาคุณธรรมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม การเข้าร่วมการแข่งขันการวาดภาพระบายสี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหกการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่ยี่สิบหกระดับจังหวัด ได้รับรางวัลชมเชยในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายและได้เข้าร่วมการแข่งขันในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น การแข่งขันกีฬายิมนาสติกกีฬาระหว่างโรงเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกรมพละศึกษาศูนย์กีฬาแห่งชาติได้รับรางวัลหนึ่งเหรียญทองประเภทอุปกรณ์บอล หนึ่งเหรียญเงินประเภทอุปกรณ์คทาสองเหรียญทองแดงประเภทอุปกรณ์ห่วงบุคคลรวมอุปกรณ์ การแข่งขันเทนนิส พี ที ที เอ็น เอส ดี เอฟ ลอนเทนนิสพัฒนาฝีมือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคกลาง ครั้งที่ แปด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง จากการทุ่มเทแรงกาย แรงใจของบุคลากรในโรงเรียน จากความรัก ความผูกพันของชาวเขียวขาวทุกคน โรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสสรณ์จึงเป็นโรงเรียนที่ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชนเป็นอย่างดี และเป็นอีกหนึ่งสถาบันที่มุ่งมั่นสร้างผู้เรียนที่มีคุณภาพ สู่ชุมชนและสังคมโดยตลอดมา